ก็กราบสวัสดีผู้ชมทางบ้านและทางถนนนะครับ วันนี้น่าจะมาทำ challenge เคทไม่ใช้ skill นะครับผม โอเค ตาแรกเราเก็บอันนี้มาได้ น้ำยาพร้อม อันที่สองก็อยู่ใกล้ๆนี่เลย เปิดขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็เก็บปั๊บ นี่ไง ง่ายเลย เราเก็บเค้ก3ชิ้นได้เนาะ ไม่ได้นี่หว่า มันมาแล้ว1คน แล้วมันก็ไปแล้วใช่ไหม รีบไปแล้ว ที่รักรีบไป นี่ไง โดนไหม โดน easy เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ไม่ทันครับ ไม่ทันอยู่ดีครับ การจะไปเก็บชีสที่อยู่ด้านบนได้นั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่อุปสรรคอย่างยิ่ง อย่างแรง โดนครับ ตาแรกเราจะใช้เรื่องปืนสายตายาว โห แต่ละที่คือแบบเขาเหมือนจะวางแผนกันมาแล้วเนาะ แต่จะสู้น้าได้หรือเปล่า คืออย่างนั้นอย่างนี้อยู่อะ แล้วมันมีคนดูด้วยนะ 2 คน เอาดิ นี่ เอาดิ ฮะ ใครโยนอะไรมา สวยครับพี่น้อง ไปครับ1ตัว สวย โอเค มาแล้ว1คน โอเคครับ โดน1กับดัก เฮ้ย รอดว่ะ ไม่น่าเชื่อ ตอนนั้นยังปิดตาอยู่เนาะ แตก1สวยพี่สวย โอเค มันจะมีอีกตัวหนึ่งมันอยู่ตรงนี้เนาะ โอเค น้ำแข็งใครปามาไม่รู้ เปิดสเกล น้ำยาสายตายาว อัง สวยครับพี่น้อง โอเค สวย เฮ้ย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  มันจะเปิด skill ครับ มันจะเปิด skill นั่นแน่ เล่นเก่งอยู่นะ เฮ้ย เอาดิ เอาดิ ชูบเหรอ เฮ้ย มันมีแจกัน เอา อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ โอเค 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 ปาไม่โดนหรอก นี่ ทักษะการเอาตัวรอดอย่างดี เฮ้ย อย่า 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 จะเอาคนนี้ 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 ตกก็สวยครับ โอเค 40 วิใช่ไหม ได้ 40 วิ 40 วิ โอเค สวยครับพี่น้อง โอเค เราจะใช้สูตรเดิมก็คือการผูกจรวดในที่ที่เราผูกอันแรก มันก็แพ้ แพ้ ชนะ เฮ้ย ไม่เก่งครับ ไม่เก่งเท่าไหร่ครับ อย่าใส่ใจภัยคุกคามใกล้ๆข้างหน้า อย่ากันจ้าเราจะไปเอาทัฟฟี่ตัวนั้นก่อน มันจะเก่งเกินไปละ มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเก่งเกินไป ห้ามใช้ skill หลัก โอเคครับ สวยพี่สวย เก็บครับ ง่ายๆ โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บอีกคนนึง โอเค ไปเลย นี่โดนครับ อย่าให้รู้นะว่ามานะ ใช้ skill อ่ะอ้าว แล้วมันจะซื้อน้ำแข็งใช่ไหม จริงด้วยอะ โอเคครับ สวย ใครเหยียบตรงนี้เอ่ย ซิ่ง สวย ไม่จบเกมหรอก จบไปเถอะ คือน้าอยากจะให้ทุกคนจำไว้ว่าปราสาทราตรีที่1กับ3อ่ะมันไม่มีถ้ำเว้ย มันไม่มีโถงใต้ดินเนาะ แต่คือปราสาทราตรีที่2อ่ะคือมีโถงใต้ดิน มันอยู่มานานแล้วเนาะ มันอยู่มานานตั้งแต่เกมมันเปิดตัวแรกๆเนาะ EXP มา เก็บมาได้3ชิ้น โล่ชั้นที่3อ้าวที่3เลยเหรอ มาดิ เฮ้ย เฮ้ย เอา เอ้าโดนเฉย มานี่ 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 มาเนี่ย อ้าว เฮ้ย ใส่โล่เหรอ โดนหุ่นยนต์แมว ไม่ตาย ตาแรกจับได้ใด มันไม่ได้ยากอะไรนะ ถ้าใครเล่นเคสเป็นนะ สมัยนั้นน่ะคือน้ายังไม่มีเคสใช่ไหมน้าก็เล่นแมวขาวนี่แหละ สมัยนั้นน่ะคืออินกับแมวสาวมากกว่านะ ตัวผู้ชายก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ เอ้ย ส่วนใหญ่ที่มันเล่นหนักๆก็คือทอมกับอะไร ทอมกับบีเนาะ มี2ตัวทอมกับทอมกับบีอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยมันเล่นขี้โกงดีอ่ะ แล้วมันดีอย่างหนึ่งนะคือแบบ จัดการทีเดียวก็คือล้มอ่ะ คือใช้กระบี่ลำก็คือล้มอ่ะ แล้วก็ถ้าเป็นเล่นทอมนะ เราจะใช้การ์ดแบบตีหนูแล้วมันหนู หนูมันมึนเนาะ ตีหนูแล้วหนูมึนชั่วขณะ แล้วน้าก็ใช้นะไข่ดาวตีไปเลยอ่ะ แล้วมันจบเกมเร็วนะ เฮ้ย เกมมันรู้ว่าปิดประตูก่อน เพื่อความปลอดภัย โดดสูง ไม่ได้ เจ้าจะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น เราจะเก็บอันนั้นไว้อันสุดท้าย คือจะเป็นเคล็ดลับและก็สูตรกรรมวิธีของน้านะ ลอกเลียนแบบได้ คือตั้งแต่สังเกตเล่นเกมนี้มาแล้วบอทมันเล่นเก่งกว่าคนอีก Yes ห่างไกลแสงมัจจุราชเนี่ย เห็นไหม เห็นเลข4ได้ไหม มันลงถ้ำไปละ ลงถ้ำแล้วมันขี้โกง เอ้ย เราต้องรีบขึ้นละ เราจะวางกับดัก บอทมันยังไม่รู้ว่าเราจะมีการสร้างกับดักไป เซ็ง ลด damage ไปเยอะแยะเลย อ้าว หายตัว ยิงแม่นอีก อันเนี้ยมันไม่มีการ์ดที่แบบมันแม่นเนาะยิงแม่นขึ้นนะ มันไม่แม่ มันจะขี้โกงเกินไปละไอ้แตกหนึ่ง โอเค 3,200ซื้อไปเลย คนรวย โอเค จะเหลือตัวสุดท้ายแล้วก็คือโคทาโร่โคทาโร่ตายสวยไง easy เคสไม่ใช้ skill โห เซ็ง ลงถ้ำไปเลย มันเป็นถ้ำเก่ามากสมัยน้ามาเล่นนะ คือมันโคตรเก่าอ่ะ แล้วมันมีแต่พวกเนี้ยมันเคยมา drop อยู่ตลอดเวลาเว้ยของพวกเนี้ย แล้วนาก็ชนะไปแล้ว โอเค challenge เคสไม่ใช้ skill หลักก็ ดูง่ายๆนะ คือน้ามีความสามารถเรื่องเคสมากมายมหาศาลหลายพันล้าน ใครที่มี fan art อะไรก็สามารถส่งมาที่ Discord ของน้านะ หรือเข้ากลุ่มมาก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ ลาก่อน เคสเซ็กซี่จังเลย